สวัสดีครับพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้พบกันกับวันพฤหัสนะฮะสวัสดีนะครับ ก็วันนี้มาพบกับตอนเช้าก่อนเลยนะฮะสลากออมสินครับท่านผู้ชม งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสามนะครับ วันนี้อาจมาช้าต้องขออภัยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เอ่ออาจจะมีช้าบ้างผิดพลาดบ้าง <laughs> เนื่องจากนะครับระบบอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรนะฮะ ทำให้ การอัปโหลดของผมเนี่ยมันช้าลงแต่ก็ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่การพี่ๆท่านผู้ชมเนี่ยรีบกดไลค์ผมเยอะๆกันด้วย ท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากกดติดตามกันไว้นะครับ ช่อง BA นะวิเคราะห์ตัวเลขนะจ๊ะ ท่านใด อยากเห็นคลิปของกระผมก่อนใครกดอะไรเอ่ยฮะกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด ข้อมูลดีๆที่ผมได้นำแบ่งปันและลงให้พี่ๆท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เหมือนทุกๆครั้งนะฮะได้แก่ออมสินสลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยเอ่อ ลาวนะฮะแล้วก็ข้อมูลอื่นๆอีกมากมายนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะขออนุญาตแจ้งผลก่อนนะครับ ผลงวดประจำวันที่สิบหกเนี่ย สิบหกเดือนเก้านะฮะที่ผ่านมา ผลสลากออมสินออกหนึ่งหนึ่งสี่ครับแล้วก็หนึ่งสี่นะฮะ อ่า แล้วก็หกสามนะครับผมมาหรือเปล่าหรือผมไม่ได้ลง <laughs> ก็จำไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะฮะอาจจะไม่ได้ลงนะแต่งวดนั้นที่เข้าสามเจ็ดเจ็ดสามมาเด้งนะฮะบนล่างไม่เป็นไรครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันไว้ด้วยนะฮะ นี่คือผลของงวดที่แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้กันดีกว่าครับท่านผู้ชมว่าได้อะไรกันบ้างจ้ะ อ่างวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับเดือนใหม่แล้วนะฮะเงินเดือนออก ก็วันนี้นะฮะเราจะรวยไปด้วยกันจ้ะ <laughs> ออมสินนะฮะสลากออมสินนะ อ่าสลากลายมือผมอาจจะไม่สวยนะครับบางท่านเป็น เอฟ ซี ใหม่ก็คงแปลกใจว่า ทำไมลายมือผมถึงไม่สวย <laughs> หน้าตาหล่อนะครับก็ไม่จำเป็นต้องลายมือต้องสวยครับท่านผู้ชมนี่ ห้าศูนย์ครับชุดแรก ห้าสองครับแล้วก็ห้าสามคือ ให้ห้านะฮะอ่าสลากออมสินนะครับชุดที่สองเนี่ยจะเป็น หกสี่ครับ หกเจ็ด ปิดท้ายด้วยหกห้าครับอ่าต่อมาเราจะมาดูชุดสุดท้ายกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ ชุดสุดท้ายจะเป็นห้าแปดแล้วก็ห้าสี่นะฮะ การวิเคราะห์สลากออมสินมีทั้งหมดแปดตัวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเรามาดูสามตัวมีอะไรกันบ้างครับเก้า ห้า ศูนย์ เก้า ห้า สอง ปิดท้ายด้วยเก้า ห้า สามครับ หลักร้อยให้เก้าตัวเด่นให้ห้า การวิเคราะห์นะครับสลากออมสินจบลงไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับร่ำรวยเฮงๆนะครับ